ตรงนี้ครับเป็นล็อกน็อตธรรมดาครับผม
ล็อกแล้วก็
ก็ล็อกไว้ธรรมดา
ให้มันอยู่ center ตรง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ ถ้าเกิดได้เครื่องเจียไปนะครับ ต้องปลดนะครับน็อตล็อกไม่ให้แกนตกนะครับ ตรงนี้เขาไว้ตอนฝนตกนะครับผมนี่ครับตัวนี้ต้องเอาออกไปเลยนะครับ ถ้าไม่เอาออกมันจะ ไม่สามารถเอาขึ้นลงได้นะครับ เป็นน็อตล็อกนะครับ
เอาดีไม้นะเดี๋ยวดันให้ไม้ไหล
พอดีเลยอ่ะ
ไปหน่อยไปหน่อย